พี่บุ๋มปนัดดามาไลฟ์ที่บ้าน เดี๋ยวจะให้แกไปเลย ล้านหนึ่งฝากแกทำบุญ เพราะว่าไม่มีเวลา ทำเยอะแล้วแหละตอนนี้แต่ก็อยากทำอีกและพี่บุ๋มแกเป็นคนที่ทำเพื่อสังคมจริงๆก็เลยเดี๋ยว ฝากไปเลยแล้วกัน เนาะ เอาไปช่วยเหลือคนชายแดนใช่ไหมเพราะว่าเจนนี่ก็คือ ไม่ได้ไปค่ะ แกยังไม่รู้นะเนี่ย มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะจะเป็นแบบสามสิบแคปซูลนะคะตัวนี้จะช่วยให้หลับสบายไม่สะดุ้งตื่น
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งขายสิหนูยังไม่คุยเลยอ่ะ อ่ะพี่
ยังไม่ได้ขายตัวนี้ยังไม่ได้ขาย
ฝากทำบุญด้วยล้านหนึ่ง
โอ้
ทำอะไรก็ได้ ไม่ว่างแม่ไม่ว่างไป ไม่ว่าง
โอ้ดีใจ
เอาไปเลยค่ะ
ดีใจ
เพราะว่าต้องขายของทุกวัน
นี่ก็ พยายามหาทุนเพราะว่า
ที่ที่ อุตรดิตถ์นะครับ
ตอนแรกแม่เตรียมไปแสนเดียวเอาพูดตรงๆเพราะว่าเห็นประมาณบ้านสี่ห้าหลังที่มันหายไปกับน้ำเราพอไปถึงปุ๊บเฮ้ยเจนนี่กลายเป็นว่า ร้อยเจ็ดสิบสามหลังที่หายไปกับน้ำได้เลยอันนี้คือได้เลยช่วยได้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 
อันนี้ช่วยได้ไหมคะ โอ้ อันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าช่วยอะไรแต่ว่าให้ไปก่อน
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออีกอีกเจ็ดร้อยกว่าหลังที่พังแล้วคนต้องอพยพออกมาอยู่ศูนย์พักพิงณตอนนี้เนี่ยทางทหารเนี่ยจะช่วยสร้างบ้านให้ ทางทหารจะช่วยสร้างบ้านให้ส่วนแม่บุ๋มก็จะช่วยในเรื่องของที่นอนหมอนมุ้งแล้วก็เครื่องครัวให้เขาได้กลับไปเริ่มต้นกันได้ใหม่
ขอบคุณค่ะขายต่อได้เลยค่ะ
นะคะขอบคุณมากอ่ะ